ตอนนี้มีการ ส่งเสียงนะครับ เสียงมวลชนรวมถึงเสียงบรรดาผู้สนับสนุนและคนที่มารออยู่ที่นี่นะครับประตูเปิดออกมาเนี่ยครับ ในที่สุดนะครับทุกคน ก็ได้เห็นภาพคุณทักษิณเดินทางกลับแผ่นดินไทยนะครับ
น้องช่วงเดินมาก้มหัวให้ด้วยนะครับ
ทันทีที่คุณทักษิณเดินทางกลับถึง
ก้มหัวให้ด้วยครับก้มหัวให้ด้วย
แผ่นดินไทยก็ได้ถวายสักการะนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับแล้วก็ กราบที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเรียกว่าทุกคนก็ตื่นเต้นนะครับที่คุณทักษิณได้ เดินทางกลับมานะครับเข้าไป
น้องข้างหน้าก้มหน่อยฮะ
ทักทายแกนนำต่างๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะถูก ควบคุมตัวเข้าไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับเป็นวินาทีประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่คุณทักษิณเดินทางกลับเมืองไทยนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็อยู่เคียงข้างนะครับ
ท่านทักษิณด้านซ้ายฮะซ้ายฮะ
คุณเอมพินทองทาคุณโอ๊คพันทองแท้ลูกๆนะครับทุกคนก็อยู่ เคียงข้างนะครับแล้วก็ถวาย สักการะแล้วก็จะกลับเข้าไปคุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ชัดๆเวลานี้นะครับเกาะติดไปกับ The Standard ตอนนี้ครับ
โอ้ยเข้าเสา พี่ลงเสาออกหน่อยเสา กลับแล้วเดินกลับแล้วเดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว ไม่จบยังไม่จบยังไม่จบยัง ยังไม่จบยังไม่จบยาวไว้ยาวไว้อุ้มหลานอุ้มหลานอยู่ข้างใน โอ้จะได้อุ้มหลานอยู่ข้างใน
นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมบรรดาสื่อมวลชนบรรดา ช่างภาพต่างๆนะครับก็เกาะติดนะครับรอที่จะส่งภาพส่งข่าวนะครับ
จบ
คุณทักษิณเหยียบแผ่นดินไทยสักเวลา 9:27 น.นะครับเสียงมวลชนเสียงของการโห่ร้องแสดงความดีใจนั้นก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามนะครับว่าทักษิณจะ ไป
ช้าๆครับช้าๆช้าๆใจเย็น
ทักทายหรือไป ตรงไหนอย่างไรต่อนะครับตอนนี้
ค่อยๆถอนตัวใจเย็นๆกัน
ช่างภาพแกนนำรวมถึงบรรดา แกนนำของพรรคเพื่อไทยต่างๆที่อยู่บริเวณจุดนี้ก็จะเริ่มทยอยเดินทางออกจากจุดนี้นะครับ
แองบ้านท่านเลยนะคะ
อ๋อมากันยังไงครับวันนี้
จากสังกัด มารถตู้30 กว่าคันค่ะ
คุณพี่มีน้ำตาด้วยนะครับวันนี้รู้สึกตื้นตันดีใจครับมากันจำนวนเท่าไหร่ครับวันนี้
ค่ะดีใจค่ะดีใจดีใจค่ะ รถตู้30 คันรถบัส2 คันค่ะมาจากเชียงใหม่หมดเลยค่ะดีใจดีใจมากเลยค่ะถึงจะแม้จะไม่ได้เห็นท่านไม่เป็นไร
แล้วเดี๋ยวจากนี้จะไปไหนกันต่อครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าเขาที่ไหนไม่ติดอ่ะเราก็จะไปรอท่านที่นั่นค่ะเราจะ อาจจะไปค่ะถ้ารถไม่ติดนะคะ ดีใจค่ะดีใจดีใจ ใช่ใช่ค่ะอันนี้เสื้อตัวนี้ไม่มีที่เชียงใหม่ที่เดียวคือพี่โทนี่จัดเมื่อวันเกิดปีที่แล้วของท่านที่วัดลงธรรมสันกำแพงบ้านท่านทักษิณเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับมวลชนเวลานี้
ทักษิณ ทักษิณ ทักษิณ
อยากบอกอะไรกับคุณทักษิณบ้างไหมครับวันนี้
ตอนนี้คือขอให้ท่านรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้ท่านต่อสู้แล้วก็ขอให้ท่านพ้นภัยจากคดีของท่านนะคะขอให้ท่านปลอดภัยจากคดีแล้วก็ขอให้ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้พรรคเพื่อไทยรัฐบาลชุดใหม่นะคะทำเพื่อประชาชนนะคะเพราะว่าทุกวันนี้คนเสื้อแดงนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยก็เพราะท่านทักษิณนะคะทุกวันนี้ที่
ทำไมถึงรักนายกทักษิณขนาดนี้ครับ
คุณแม่เคยป่วยนะคะแล้วก็ได้ใช้บัตร30 บาทของท่านเมื่อก่อนเป็นผู้ป่วยอนาถา นะคะคำว่าอนาถาไม่มีตั้งแต่ท่านทักษิณเป็นนายก แล้วก็เมื่อก่อนกู้เงินรายวันใช้กู้เงินนอกระบบใช้ท่านมีกองทุนหมู่บ้านเข้ามานะคะแล้วก็เราเป็นชาวนานะคะเราขายข้าวได้ราคาดีตอนท่านทักษิณเป็นนายกตอนท่านยิ่งลักษณ์เป็นนายกเราชอบนโยบายของท่านทักษิณ หวยบนดินเราเป็นคนเล่นหวยนะคะหวยใต้ดินตอนนี้เอาเปรียบประชาชนแต่ตอนท่านทักษิณทำหวยบนดินนะคะประชาชนมีความสุขนะคะถูกและได้เต็ม
วันนี้ตั้งใจมาจากไหนครับ
มาจากโคราชค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะค่ะ รอมา17 ปีแล้วอะ
มารอตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้เนี่ย
ตี 2ค่ะ ตี 2
มากันกี่คนครับมากันชุดใหญ่ไหม
มาชุดใหญ่ค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
จากโคราชมาเยอะค่ะ
ครับขอบคุณนะครับครับคุณผู้ชมที่
นะครับรถนำมาแล้ว ผู้กำกับก็วิ่งมาแล้วครับ มาแล้วครับเห็นไฟแวบๆแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไง
นี่พี่ก็อยู่คันหน้าเลยพลอย เก่งคันหน้าเนี่ย คันไหน
รถตู้
พี่ก็อยู่คันแดงเลย
รถตู้
พี่ขับให้เขาเลย
เอาแล้วจะถอยมาทำไมล่ะเนี่ย
พอลุงดูดิเขา
นี่ครับขบวนของคุณทักษิณนะครับ ก็เข้าไปยังศาลฎีกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จะทำไงต่อ
เขาห้ามซูมเข้าไปในศาล เขาห้ามซูมเข้าไปในศาลนะครับ ระวังนะครับ ละเมิดอำนาจศาลนะครับ เดี๋ยวจะมีหมายจับครับเอ้ยหมายเรียกครับ
พี่ดูกำแพงฝั่งนู้นดิ
เจ้าหน้าที่ตม นะครับ
คันรถตู้คันขาว
คันที่เป็นป้ายตำรวจ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับ อดีตนายกทักษิณอยู่ในคัน
เอ้ยคันดำคันดำ
5301นะคุณผู้ชม ตายอ่ะนี่นะฮะ
99ศพอย่าเลือนนะ
ป้ายทะเบียน453
ครับเบอร์ใหม่ครับ
ไม่เขาไม่ให้ไป
ครับมัน ไลฟ์มันตัดไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมขึ้น stream ใหม่ครับ
ไอ้ที่เขาล้อมไว้
เนี่ยเราจะเห็นนะครับ เราบรรดากองเชียร์นะครับ ก็มีป้ายไวนิลนะครับ มีป้ายหลาย ๆ ป้ายเลยนะครับ มาชูนะครับ มีข้อความเท่าที่อ่านได้นะครับ
สื่อเป็นร้อย
นู่นเขาอยู่นู่นอยู่ไหนสนามบิน
ยังไม่มา สื่อเยอะกว่า
น้อยก็ได้
อยากให้ท่านได้เปิดหน้าต่าง
ก็บอกว่า เรารักทักษิณนะคะอยากให้ท่านกลับมาอยู่ประเทศยินดีต้อนรับค่ะพวกเรารอมาแล้ว16 17 ปีนี้นะคะดีใจมากเลยพอเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหล ไม่ได้เห็นลูกก็
ลืมท่านไม่ได้หรอกนโยบายของท่านทั้ง
เพราะว่าลืมไม่ได้คืออย่างหนึ่งหนูฟังนะลูก ทุกวันเนี่ยรากหญ้าเนี่ย ไปรักษาเนี่ยเสียตังค์ไหม เสียตังค์ไหมถ้าไม่มีบัตร30คุณของใครลูกถามหน่อยสิของนายทักษิณใช่ไหม และพวกที่ไปใช้เนี่ยคือคนรวยแล้วจะมาบอกว่าไม่ใช่เงินทักษิณฉันก็รู้แล้วไม่ใช่เงินทักษิณเงินภาษีพวกคุณ แต่คนที่ทำนโยบายนี่คือใคร ไม่ใช่นายทักษิณเหรอคะ
ครับ คุณป้าแล้วถ้าถามหน่อยว่าแล้วเพื่อไทยจะไปจับพรรคจับมือกับลุงจะตั้งรัฐบาลเนี่ยความรู้สึกตรงนี้โกรธไหม
โหดมาก
โกรธมาก
เราก็ต้องกลืนน้ำลายตัวเองนะคะ
แต่ต้องเข้าใจเหมือนกัน
แต่ต้องเข้าใจถ้าเราไม่เอาสองลุงนี้มาละก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วรอ7 เดือน8 เดือนพวก ประชาชนรอได้ไหม
อยากให้
7-8 เดือนรอได้ไหม
คนเสื้อแดงเข้าใจด้วย
ไม่ได้แต่ให้คนเสื้อแดงที่เข้าใจด้วยว่าที่เขาทำอย่างนี้เขาก็ไม่อยากจะทำเขาทำเพื่อประเทศชาติ ถึงจะรอ7-8 เดือนคุณจะรอได้คุณประชาชนรอได้แต่พรรครอไม่ได้ 3-4 เดือนแล้วยังไม่ได้ตั้งอะไรสักอย่างน้องถูกต้องไหมคะ
ไม่ใช่เกี่ยวกับพรรค
แล้วจะ
พี่เสริมนิดนึงเนาะคือประชาชนน่ะรอไม่ได้ เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันจมไปหมดแล้วอะเศรษฐกิจก็แย่
ติดที่ไอ้สวนะคะ ความผิดที่ไอ้สว
เศรษฐกิจก็แย่ประชาชนก็ฆ่าตัวตายไม่มีจะกินลำบากอันนี้มันมองเห็นชัดเวลาข่าวออกแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าทำไมรอลุงมาได้9 ปีก็นั่นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นภาคบังคับของเผด็จการ ที่มันฟิกเอาไว้